เรียกว่าช่วงนี้มาแรงจริงๆสำหรับพระเอกสุดฮอตเนื้อหอมของเราเจมส์จิขนาดไม่สบายเนี่ยหนุ่มหล่อของเราเนี่ยเขาก็ยังมางานได้
ตังสังฆังอภิปูชยามา
เรียกได้ว่าสปิริตจริงๆครับงานเนี้ยหนุ่มหล่อของเรายังแซวสาวเต้ยซะจนสาวเต้ยเราอายเลยทีเดียว
โอ้ย
ไม่สูงเดี๋ยวบังพี่เต้ยนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สงสารพี่เต้ย
เราชินแล้ว
ขอบล็อกให้พี่เต้ยครับขอบล็อกหน่อย ขอบล็อกให้พี่เต้ย ไว้ต่ำหน่อยครับ
ทิ่มหน้าแล้ว
มาเจอพี่ๆทุกคนครับที่ทำงานด้วยครับ แล้วก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมาก
ลากเข้าเรื่อง
ครับก็พี่ก็เป็นคนน่ารักครับ จริงๆแล้วถ้าเราเห็นพี่เขาเหมือนกับการ์ตูนอ่ะ ชอบแบบว่ามีแบบอริยบทที่แบบดุกดิกดุกดิกอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีครับ ผมชอบ
เดี๋ยวเอาไป 100นะหนูให้100
ชอบครับผมปลื้มพี่เขาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ เด็กๆพี่น่ารักน่ารักดีน่ารักดี
ตอน fitting นี่อินเลยไหมคะ
สนุกมากกว่าครับสนุกดี
ทั้งแซวทั้งชมส่งสายตาขนาดเนี้ยระวังหนุ่มอเล็กเอาไว้ดีๆนะจ๊ะเจมส์จิของเฮีย